สวัสดีครับวันนี้มาดูแต้มสวยๆนะครับ จากหมากกองโจรนะครับ หมากกองโจรนี่ต้องใช้ความคิดหน่อยนะครับ เล่นสนุกสนุกได้นะครับ เข้าไปที่19นะครับ เข้าไปอีกนะครับทำ แหบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ผมรู้อยู่แล้วนะครับเขาจะให้กินฟรี เขาจะให้กินฟรีแล้วก็จะเดินขึ้นฮอต มันคือหลุมพรางนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นนะครับ มาดูต่อเกิดอะไรขึ้นนะครับกิน ปึ๊บกินเข้าไปนะครับ กิน2กลับนะครับ ตรงนี้จบกันไปนะครับ ได้เปรียบมหาศาลแล้วนะครับที่นี้ ไม่รอดนะครับปลายกระดานจบนะครับ สวยงามครับตามนี้ เดี๋ยวจริงๆจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นิดนึงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ จริงๆเขาให้กินฟรีแล้วก็เขาต้องต่อ2ก่อนนะครับ เนี่ยเขาต้องต่อ6มา9นะครับต่อ2นะครับตรงนี้ เรากินปุ๊บเขาต้องต่อ2นะครับแต้มถึงจะสวย ก็คือพอไปได้นะครับแต่ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่าครับเนี่ย6ไป9นะครับ ต่อ2ขึ้นมาแต่เราก็จะเอา26นะครับไป23ต่อ2กลับนะครับ แต่ว่าแต้มนี้เขาก็เดินพลาดเหมือนกันนะครับ ถือว่าแพ้แล้วกันนะครับ โอเคครับ